อ่ะ
อืม เออ งาม ๆ
เอาคืน
พ่อนพ่อนพ่อนอีหลาพ่อนพ่อน เดี๋ยวไปใช้ก่อน
ลอยยังไม่ได้อาบน้ำเอาขา
อืม
อาบแล้วบ่อาบ
เอา เสื้อสีเหลืองใส่อัน โอ๊ย เสื้อสีเหลือง มันใส่กระโปรงหรือกางเกงวะ
ชง
ใส่เสื้อสีเหลืองใส่กางเกงคล้ายกระโปรง ชื่อน้องเปิ้ล เออ
โยะสองที
เออ
เออ
เสื้อสีส้มใส่กระโปรงน้องฟ้าใส อืม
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 อันอันที่นั่งจิ้มโทรศัพท์อยู่คนกลางนะคะ
อืม <laughs> อันที่นั่งจิ้มโทรศัพท์น่ะบ่คะ
โฟกัสเลยที่ตาหมูตลอด
อ่าพวกมึงเขา เขาเรียกเขาหาเอามาไหม
อือ อะนอนถ่ายได้ผู้ถ่ายก็เบิ่ง ๆ ๆ ๆ
ไข่เยอะเลยนะ
อืม
ฟังเสียง
ยั่ว ๆ เออ เออ
บ่เห็นได้อลูกบ่เห็น
นี่มันเบิ่งโทรศัพท์บางคนบ่พอน้ำหมู่
อืม
ตัวตึงนะ
โอ้ยบ่จักตัวตึงบ่
บ่อยากพ้อนว่าซั้น อือ
แล้วเขามาแจกกันสิบพันมื้อน่ะก็มาอยู่น้ำพอบ่ได้เงินน้ำหมู่ซะ
อือ
เขาคือเฮาบ่มาน่ะมาเที่ยว
มันใหญ่มากมันสิงามเลยนะเสือเรืองไง
อือ
หุ่นมันได้เลย
อือ ยั่ว ๆ เออ อืม
แม่มันเตี้ยอยู่กับแนวแนวเขาแล้วมีแต่ผู้สูงๆไอ้นั่นไอ้บ้านนอกเขาน่ะ
เตี้ยผู้เดียวน่ะบ่
เออ เตี้ยแต่เมีย
<chuckles> อืม รำตังหวายคักแน่พี่น้องเอ๋ย
ฟังงามๆหลาเปิ้น
อืม
อืม
อ้าว ยิ้มพร้อมแล้วหวา
เงียบเลย
อื
ยิ้มงามๆลูกไว้
ม
จะได้ติบได้ตับได้ค่ะ
อืม
จับยัง
กันมายิ้มนี่ตับได้
ได้รางวัลเดะนี่ อืม
ตับมาแล้วเลยว่าเจ๊ป้า
อืม อือ ให้ทันกันนะแม่ ให้ทันกัน
มือดึงขึ้นมือดึงลง
อืม
เนี่ยกับพ่อนี่นี่ บุญบาท
น่าโทรศัพท์ ซึ่งเราก็เบสเบิร์ดอีกแล้วนะ
อืม
นางปานนะ
หนังผักแล้วที่นอตู
สาวรัก
ก็เอามาสิ
เออ โทรศัพท์รู้สึกเบิร์ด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 
ใกล้สิจบแล้วใกล้สิจบแล้ว
ฮะ
เอายังบ่จบอีกสะปะเหิงแท้หึ <chuckles>
แรงแข็ง
อืม
ไปไปหลาไปไปหลาไปไปเลยนะ
อื ม
เหนื่อย
เบิ่งหารางวัลให้ก่อนเด้อ หารางวัลก่อน
นานยิ้มยิ้มงามๆเชื่อทั้งวันเลย อ่าเริ่มยิ้มได้หันหันเห็นจกทงแล้วยิ้มได้หันนาน
เอายังขับปากหยัดหยัดหยัด โอ้ย
กินเบิร์ดนะ
ลูกอีหกมึงเอ้ย
ตั้งแต่ขี้ไก่
เข้าแล้ว
ยันขี้งัว
ไปยุ่มคาย ตายแล้ว
ลืมแบบนี้นะ
<coughs>
ขอชิอารมณ์จิ
อืม
กับบริกับบริเต้น
ใหญ่เลย
ใบเท่าคุณได้มาเลย
ได้
<coughs>
พอกับบริเต้นได้มั้ง
จับผิดใบ จับใบเท้าขึ้นมาหยิกหัวลงคือเก่า <chuckles> อืม ขอบอกขอบใจเจ้าของเสียงเพลงเนาะ อ๋อ อา อืม โอ้ยสปะงามแท้
ลุกได้ปะเนี่ย
อืมอ่ะยืนตรงอย่าเพิ่งนั่ง
อืมอ่ะส วดๆ
เออ
อื มโอ้ยส่ำนี้ก็เอาแหละ
โอ้ย
บอกกัน
คือมึงไปเบิ่งดูมันติดอยู่
อืม บ่ได้บ่ บ่ได้เดี๋ยวนี้
รถมันเหนียว
มันติดบ่เมื่อกี้น่ะ
นี่กันคาราบาว
อ่ามันจะไปจกด่าผู้ใหญ่นะพูดน่า
ถามคือบ่
น่าน่า
อ่ะพอแหละส่ำนี้ก็ได้อ่ะซุยมอบรางวัลหน่อยซุย รางวัลคนละหนึ่งหมื่น
อ๋อ
อืม
อ่า
อืม
อ่า
โอ้กูนอนอยู่ซื่อกูก็เสียเงินเนาะสู <laughs> นอนอยู่ซื่อกูก็เสียเงิน <laughs>
โอ้ยงามเด้ อยู่ดีกิน อยู่ดีกินบ่แซ่บอยู่แถมนอนบ่หลับ
พ่อแป๊บเดียวเนาะนี่ก็เฉย
อืม
ดูพ่อเด้อ
อืม
ที่เบิ่งอีป้ามามาสางเฮือนยังวะ
แน่ จะไปเฮ็ดหยังบัดนี้เงินน่ะ
มาสางเฮือน
บ่
เจ้าประทานแม่เจ้าเงินเป็ดยัง
อะ
ซุมเจ้าสิเอาเงินไปเฮ็ดหยัง
ซื้อขนม
ซื้อบัตรเติมเงินใช่ไหม
อืม
บ่อยากซื้อแน่นบ่ได้มีบ่ไอ้แม่ดีกว่า
ไอ้แม่ดีกว่าทางนี้
ตอนนี้น่ะตอบสวนกลับสวนปั๊บโลดเลยนะโตตึง
ได้ก็ คนว่าได้ก็
อิหยังเกาะเจ้าบ่ซื้อบ่มาเติมเงินน่ะ
บ่ได้ มีเงิน มาชื่อผู้บ่าวได้
ฮะ
จะไปเอา
บ่ซื้อแล้วเขาบ่พอก็บ่ได้แล้วเฮ้ย
ผู้ชื่อให้ผู้บ่าวได้
นั่นแหละเจ้าบ่พอเอาเมื่อกี้นะแล้วก็บ่ได้ที่เขาได้เห็นบ่นะ
แล้วเมื่อไหร่พอไปแห่เงินได้
อีพอไปแห่เงินอีพอสูบเงินบ่อีพออมเงินบ่
อืม
<laughs>
ไปเอาเงินกดไลค์
อีพอเงินโคตรหลายบอกไปบอกมาว่าอีพอหลักเงินบ่พอแห้งเนาะ <laughs>
เห็นแล้วเดี๋ยวบอก
อีพอหลักเงินรวมแล้วพอแห้ง
ที่บริลักปาน
<laughs> อืม
นี่กดอันนี้
<laughs> อีพอหลักเอาเงินในบาทแล้วมื้อนั้นบ่
หลักแข็งสูง
โอ้
คือเอา
อืม
เอาสูงสูงมันเป็นอะไร
ก็เป็นบทฟ้อนของอัน
สูงสูงบ่ได้วะ
ศิลปะ ของบ้านเราเนาะพี่น้องเนาะเด็กน้อยก็จื่อมาจาก
สูงสูง
โรงเรียนนั่นแหละโรงเรียนก็ใกล้ๆนี่ติดกันเออเขาซ้อมอยู่คุมื้อคุมื้อเขาเลยจื่อ
เดี๋ยวนะ
อืมตอนนี้ทีมงานสร้างเขากำลังลุยห้าโมงกว่าแล้ว <coughs> อ่าสุยดราม่าอีกเลยโอ้ยมาหน่อยอืมอืมหายอืมโอเคพี่น้องป้องปายสิได้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ก่อนขอมกขอบใจเมื่อทุกผู้ทุกคนที่ติดตามเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็บ่ได้ไปไสเบิ่งสภาพเสียงนึกว่าค่ำมาแล้วก็เริ่มมีไข้เริ่มอิหยังมาแล้วบาดนี้เจ้าเฮ็ดหยังก่อนนี่นะหึเฮ็ดหยังเกาะ
เดี๋ยวเกมมันครับ
ครับ
เกมมันครับ
เกมแมงครับ
อืม
<laughs> พี่น้องเกมแมงขับก็มีเกมแมงขับเกม Minecraft มาเด้ <laughs> เกมแมงขับว่าซั่น <laughs> เขาเอิ้นเกม Minecraft Minecraft <laughs> เว้าเป็นเป็นเป็นสารผู้ใดผู้พ่อเพิ่นอืมอืมอืม